รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปีใหม่นี้จอมขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกคนจริงๆนะคะ ปีใหม่แล้วทุกคนได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเดินทางไปที่ไหนก็ ขอให้เดินทางกันปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับไปทักทายสวัสดีคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเราด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ไทยค่ะ จอมมาเที่ยวขอพรปีใหม่ให้ทุกคนเอง ขอพรให้ตัวเองด้วย ตอนนี้จอมอยู่ที่ฮ่องกงค่ะ วันนี้มามาลองพักที่โรงแรมใหม่ค่ะ ก็ถือว่าเป็น boutique hotel ที่หนึ่งที่อยู่กลางจิมซาจุ่ยเลย ครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วง The Stylist Stay แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจอมจะแนะนำโรงแรมให้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆว่าที่โรงแรมมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็ จะพาขึ้นไปดูบนห้องด้วยว่าห้องสวยแค่ไหนยังไงนะคะ แล้วก็นี่ด้านหลังจอม ถ้าเกิดว่าทุกคนจะเห็นก็คือเขาจะมีเครื่องดื่มมีอาหารอะไรที่เราสามารถจะรับประทานได้ตลอดวันเลยนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก็คือมี breakfast ฟรีด้วย คือเรามานี่เรามาแค่สามวันสองคืนค่ะ แต่ว่าเราก็ อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวให้ได้มากที่สุดเท่าที่เวลาเรามีนะ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวจอมจะจะพาไปที่วัดด้วย ไปไหว้พระขอพรพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าต้องพาไปกินอาหารอร่อยๆอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าว่าที่โรงแรมมีอะไรบ้าง น่าสนใจบ้าง นี่ นี่ไงมีมีตัวอย่างว่าเราสามารถกินได้ตลอดเวลา นี่เขาเป็น Starbucks ด้วยนะ แล้วก็เอาอะไรดีคะ ให้ทายว่าจอมกินอะไร คาปูชิโน่ กดไม่ติด โอเค ตรงนี้เป็นบรรยากาศข้างหน้าโรงแรมนะคะ ก็เป็นโรงแรมที่เรามาพักครั้งนี้ค่ะ ชื่อว่า The Perkin Hotel แล้วก็ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ทางนี้ก็จะเป็นแถวแถวโรงแรมค่ะ บริเวณโรงแรมที่เป็นมีร้านอาหารสำหรับพวกนั่งกินดื่มนะคะ แล้วก็โรงแรมนี้ก็จะอยู่ใกล้ห้างด้วยนี่ จะบอกว่า คือเดินขึ้นลงอ่ะ เข้าทางห้างก็ได้นะคะสำหรับผู้ใหญ่ เพราะว่าเนี่ยถ้าถ้าเดินขึ้นลงทางธรรมดาจะเป็น เนินแบบนี้ ลำบากนิดนึง แต่ว่าเราเข้าไปในห้างนี้ได้อะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกัน สามารถใช้ทางเดินของห้างได้นะคะ แต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเดินลงแบบปกติ ให้ดูว่า มันชันนิดนึงค่ะสำหรับผู้ใหญ่อาจจะลำบาก เดินออกมาเป็นถนนแค่นี้ ร้านช้อปปิ้ง เพียบเลย เดินไปที่สถานีรถไฟค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะไป ที่ไหนนะยังไม่บอกละกัน เดี๋ยวให้ไปรอลุ้นดูนะคะ แต่นี่จะบอกว่านี่แหล่งช้อปปิ้ง แล้วก็ร้านอาหาร
มาเที่ยวตามใจครั้งนี้จอมอยากจะมาเที่ยวต้อนรับปีใหม่แบบสบายๆค่ะ วันแรกในฮ่องกงจอมเลยอยากพาทุกคนไปนั่งเรือชิลๆด้วยกัน แล้วก็เดินเล่นสำรวจความเปลี่ยนแปลงของฮ่องกงจากครั้งที่แล้วที่จอมเคยมา จอมเลือกที่จะนั่งเรือข้ามฟากเพื่อรับลมทะเลค่ะ แล้วก็นั่งรถเมล์ไปรอบๆเกาะฮ่องกงเพื่อดูบ้านเมืองของเขา พอเต็มอิ่มกับบรรยากาศของฮ่องกงในวันแรก ก็ได้เวลาเดินหาร้านเพื่อกินปิดท้ายวันแล้วล่ะ จอมอาจจะไม่ได้ถ่ายภาพมาฝากนะคะ แต่จะบอกว่าจอมไปจัดเต็มบุฟเฟ่ชาบูที่ร้านกิวฮาชิที่ตึก เค อีเลฟเว่น มาจนจุใจเลย เสร็จแล้วก็กลับมาเข้าที่พักเพื่อรีบพักผ่อนเอาแรงสำหรับวันถัดไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะไปตามรอยนะคะ ก็ไปกันได้นะ แล้วก็มาบอกจอมด้วยนะคะว่าชอบหรือเปล่า
อยู่ที่ The Perkin อย่างที่บอกค่ะ เห็นสภาพห้องชัดๆนะคะ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ มีโต๊ะทำงานมี ของในมินิบาร์ก็จะมีกาแฟนะคะ มีเนสเปรสโซ่ แล้วก็ มีเครื่องดื่มให้ อันนี้เขาบอกว่า เราสามารถที่จะทานพวกของในมินิบาร์ได้สำหรับครั้งแรกนะคะ
มีตู้เสื้อผ้า มีอะไรบ้าง สามารถมีเตารีดด้วย มีตู้เซฟนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกคุณผู้ชมไป เขาจะมีที่โรงแรมจะมีโทรศัพท์ให้ ก็คือสามารถใช้เช็คอินเทอร์เน็ต หรือว่าใช้โทรศัพท์ภายในฮ่องกงได้ฟรีเลยเนี่ย จะอ่านออกไหมเนี่ยภาษาจีนเดี๋ยวก่อนนะ มีภาษาอังกฤษหรือเปล่า อ๋อ นี่ เอาไป เอาไปใช้ เอาออกไปใช้ข้างนอกได้เลยค่ะ เพื่อใครที่อยากจะเดินทางไปไหน แล้วก็โทรไปถามที่ร้าน หรือว่าโทรไปจองอะไร ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ตื่นมากับเช้าวันที่สองที่เราอยู่ฮ่องกง จอมก็ต้องขอเติมพลังด้วยอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนค่ะ อิ่มแล้วก็ได้เวลาเดินทางไปไหว้พระกันแล้วนะคะ วันนี้เราเลือกเดินทางด้วยรถไฟใต้ดิน หรือเรียกว่า เอ็ม ที อาร์ ค่ะ จากโรงแรมสามารถเดินไปขึ้นรถไฟที่สถานีจิมซาจุ่ยได้เลยนะคะ ขึ้น เอ็ม ที อาร์ ที่ฮ่องกงเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะ ทุกคนสามารถเช็คการเดินทางได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันของ เอ็ม ที อาร์ ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เรามาที่นองปิงค่ะ แต่ว่าเราซื้อตั๋วมาล่วงหน้า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเคาน์เตอร์ที่เป็น passenger with booking ก็คือเราจองไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วเราก็มา redeem ตั๋วเลย ตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้ว เป็น round trip ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นกระเช้าได้เลย อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากเสียเวลานะคะ ก็ให้จองตั๋วมาล่วงหน้า แล้วก็เนี่ยเขาจะมีช่องที่สำหรับคนที่จองตั๋วแล้ว เนี่ยถ้าอย่างที่เห็นด้านบน ถ้าใครที่เป็นจองตั๋วมาล่วงหน้าแล้ว เขาก็จะเขียนว่า passenger with booking นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ที่เหมือนว่ามาซื้อตั๋วที่เนี่ยก็ซื้อได้เหมือนกันค่ะ passenger without booking แต่ว่าถ้ามาก็อาจจะต้องต่อแถวรอคิวนานหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้จอมมาช่วงบ่ายๆ คือที่เนี่ยทริคนิดนึงว่าถ้าใครที่ที่อยากจะมาแบบคนไม่เยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกมาช่วงบ่ายๆ หลังจากที่ทัวร์เขาลงไปแล้ว หรือว่ามาช่วงเช้าๆเลยก่อนเก้าโมงเช้านะคะ จะไม่ต้องรอคิวเยอะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นกระเช้ากัน วันนี้จอมไป standard เพราะว่าจอมเคยขึ้นหลายรอบแล้วแหละ วันนี้ตั้งใจว่าอยากจะมาไหว้พระเฉยๆ ก็เลยรู้สึกว่าขึ้น standard ก็พอ ค่ะ คนน้อย ให้ดูกระเช้า คนน้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะน่าจะได้เข้าสองคนเลย โชคดีมาก Thank you นี่ ไม่ต้องแชร์เลยเพราะว่า คนไม่เยอะ Thank you ถ้าเข้ามาที่เคเบิลนะคะ ก็จะมีเมื่อกี้ก็อย่างเมื่อกี้ก็มีคนมาถ่ายรูปให้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาแบบช่วงคนเยอะๆนะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องขึ้นกระเช้าหนึ่งก็ขึ้นทีเดียวแปดคนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปไหว้พระค่ะ ก็เขาเรียกว่าพระใหญ่นะคะ เป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่มาก ใครที่อยากมา outlet นะคะ นอกจากมาไหว้พระที่นี่แล้วด้วยก็สามารถมา outlet ได้ Citygate Outlet ของถูก แต่เมื่อกี้จะบอกว่าเราไปแวะดู outlet ก่อนแป๊บหนึ่งก็โห คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกของถูกจริง น่าจะใช้เวลาจากตรงที่เราขึ้นไปประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาทีกว่าจะขึ้นไปถึงยอดนะคะ เพราะว่าก็สูงเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ขึ้นต่อไป ก็คือไม่ได้ไม่ได้ต้องลงจากกระเช้าเลย ก็คือขึ้นยาวไปเรื่อยๆนะคะ ทางนี้นะคะ ที่เห็น ไปไกลๆสุดนู่นเลย จอมคิดว่าน่าจะเป็นสะพานที่เชื่อมไปจากฮ่องกงจูไห่มาเก๊านะคะ นี่ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้า พระใหญ่ เห็นไหม เดี๋ยวเราไปใกล้ๆ นี่ค่ะถึงแล้วเราก็ไปกันต่อ ตรงนี้นะคะก็เป็นใบที่เราได้มาพร้อมๆกับตอนซื้อตั๋วนะก็เขาจะมีพวกเหมือนเป็นคูปองให้เราใช้ได้เพราะว่าอย่างที่หมู่บ้านนองปิงเนี่ยเราพอเราขึ้นมาปุ๊บก็เดินออกมาตอนแรกเลยเราก็จะผ่านร้านขายของที่ระลึกของเขาก่อนแล้วก็ ในระหว่างทางที่จะเดินไปไหว้พระใหญ่ก็จะมีเนี่ยค่ะร้านค้าร้านอาหารก็จะมีอย่างที่บอกนะคูปองใครอยากแวะร้านไหนก็ลองดูว่ามีคูปองด้วย นี่นะคะเดี๋ยวจอมให้ดูแผนที่นิดนึงเมื่อกี้ที่เรามาถึงจากงานกระเช้าเราก็มาลงตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่เราเดินก็จะมีแถวแถวนี้เป็นร้านหมดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางนี้แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระใหญ่กันนะคะ ใครที่ชอบช้อปปิ้งอาจจะถูกดักไปร้านขายของที่ระลึกก่อนนะ เรามาที่นองปิงนะคะถ้าใครอยากจะมาไหว้พระใหญ่นี่ถ้าเห็นข้างหน้านะคะก็คือสามารถมารถเมล์ได้ด้วยไม่ใช่ว่าขึ้นมากระเช้าอย่างเดียวเท่านั้นนะคะใครที่อยากเดินทางนั่ง รถเมล์มาก็ได้เหมือนกัน จอมอยากจะเล่าประวัติคร่าวๆให้คุณผู้ชมทราบนิดนึงก็คือ พระใหญ่เป็นถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากอันดับต้นๆของฮ่องกงเลยค่ะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่กับวัดโปหลินค่ะซึ่งก็เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดอีกวัดหนึ่งของฮ่องกงเหมือนกันนะคะที่เห็นอยู่ก็คือจะมีความสูงประมาณ สามสิบสี่ เมตรค่ะแล้วก็ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาโปหลินนะคะ พระใหญ่แล้วก็ให้ดูป้ายนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่จอมบอกว่าเราจะไปไหว้ขอพรมีจุดที่ไหว้อยู่นะคะตรงนี้ก็คือตรงกลางตรงนี้มองเงยหน้าขึ้นมาก็จะเหมือน สบตากับท่านพอดีนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจอมจะให้ดูแผนที่นิดนึงก็อย่างที่จอมบอกรอบๆอันนี้ที่เราตอนนี้ที่เรากำลังอยู่นะคะเดี๋ยวจอมจะพาทุกคนไปไหว้พระใหญ่อะค่ะแล้วก็ Wisdom Path ที่จอมบอกว่า อาจจะใช้เวลาเดินประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะก็คือมาถึงตรงนี้ ใครที่ไหว้พระใหญ่เสร็จแล้วยังมีเวลานะคะก็อยากจะให้ลองเดินไปดูก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่อาจจะเดินลำบากนิดนึงก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นเสา มีเสาที่แกะสลักภาษาจีนนะคะอยู่ประมาณสามสิบแปดต้นก็จะเรียงกันเป็นรูป Infinity Infinity ก็คือรูปเลขแปดนะคะ ถ้ามีเวลาก็อยากจะให้มา ที่นี่ด้วยความรู้สึกที่ไม่เร่งรีบนะคะเพราะว่ากว่าเราจะมาทั้งที มาไหว้พระด้วย เขาเรียกว่าตั้งสมาธิให้ดีนะคะ แล้วก็ ทำอะไรไม่ต้องเร่งรีบ ไปตลอดก็ได้ จัดเวลาดีๆ แล้วก็ มาใช้เวลากับที่นี่สักพักหนึ่งนะคะ นี่วันนี้พูดมีหลักการ อ๋อ จะไม่มีหลักการก็ตรงนี้แหละ นี่นะคะที่มองขึ้นไปจะเป็นบันได สองร้อยหกสิบแปด ขั้นค่ะ อย่างที่บอกว่าคนจีนจะสร้างอะไรก็จะ ดูฮวงจุ้ยทุกอย่าง แต่ถ้าใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วรู้สึกว่าเดินขึ้นไม่ไหว หรือใครที่มีเวลาน้อยนะคะ ไม่เป็นไรเราไหว้ข้างล่างก็ได้นะ แต่เดี๋ยววันนี้จอมจะพาเดินขึ้นไปด้วยค่ะ
骂久了就习惯了。
ตอนนี้นะคะทุกคนจอมก็ขึ้นไปไหว้ ไหว้พระใหญ่ข้างบนมาแล้ว แล้วก็เดินขึ้นบันไดอย่างที่บอก สองร้อยหกสิบแปด ขั้น แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ขึ้น สองร้อยหกสิบแปด ขั้นก็คือลง สองร้อยหกสิบแปด ขั้นด้วยนะคะ ใครที่ไม่ไหวก็ไหว้ข้างล่างได้อย่างที่บอก แล้วก็นี่ถ้าใครจริงๆจอมขอพรเผื่อทุกคนมาแล้วแหละ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วกัน แต่ถ้าใครที่อยากจะขอพรเองนะคะ นี่ค่ะ อ่า ขอพรผ่านทีวีเลยแล้วกันนะ <laughs> ขอพรผ่านกล้องจอมค่ะ เดี๋ยวจอมจะ ให้ทุกคนขอพรแล้วก็ขอให้สมหวังดังใจนะคะ ก็ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้จอมก็จะพาไปที่อื่นกันต่อแล้ว จอมว่าจอมเริ่มเหนื่อยแล้วแหละ แล้วก็เริ่มหิวแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปกัน เราไปที่อื่นกันต่อตามมาเลย บรรยากาศตอน พระอาทิตย์ กำลังจะตกค่ะ คนไม่มีแล้วโล่งๆเลย แต่ว่าอย่าช้านะ เพราะเดี๋ยวกระเช้าปิด อยากได้อะไรขอพรนะคะ ให้ดูว่าถ้าเป็นคริสตัลก็จะเป็นพื้นใสๆประมาณนี้ค่ะ มื้อดึก ก็ สำหรับใครที่ หิวๆตอนดึกนะ ที่นี่มีทุกอย่างเลยอ่ะ ก็มีโจ๊ก มี ก๋วยเตี๋ยว มีข้าวผัด มีหมูแดงนะคะ อาหารมาแล้ว อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่ม Coffee Milk Tea ก็คือเป็นชาผสมกาแฟ ส่วนนี้ น่ากินไหม บะหมี่หมูแดง กาดร้านค่ะ อันนี้มาแล้วอีกจานหนึ่งค่ะ เยอะมาก เอ่อ stir fry udon with pork chop ก็จะเป็นเนี่ยเส้นอุด้งผักนะคะ แล้วก็เป็นหมูชิ้นๆ ใหญ่ๆสะใจเต็มคำ อันนี้คือวิวจากใน ห้องที่โรงแรมนะคะ The Perkin ที่เราพัก ที่บอกว่าเป็นกระจกหมดเลย อยู่ด้านข้าง ตรงนี้นะคะก็เป็นทางเข้าโรงแรม ตึกสีเทาๆตรงกลางนะคะ เป็นตึกโรงแรม The Perkin Hotel ที่เราพักก็ ข้างๆแถวๆนี้ก็ยังจะเป็น เหมือนตึกที่เป็นสไตล์ฮ่องกงจริงๆอ่ะ ทางเดินที่นี่ก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะ ขึ้นเนินลงเนิน ใครที่มีปัญหาเรื่องขาก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเวลาขึ้นเนิน ลงเนินอะไรอย่างเงี้ยก็อันตรายนิดนึงนะ ถนนที่ถ้าเลี้ยวมาทางซ้ายก็คือจะเป็น Observatory Road ตัดกับ Kimberley เส้นตรงนี้ก็คือมีร้านอาหารมี ของกินอยู่ตลอดเลย เปิดดึกด้วยนะ แล้วก็แถวๆนี้ก็คือมีที่ช้อปปิ้งถ้าใครอยากซื้ออะไรนะ เครื่องสำอางขนมของฝากอะไรก็อยู่โซนๆนี้ซื้อได้หมด แต่จอมจะบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยอาจจะราคาไม่เท่ากันนะคะ ก็ลองถ้าใครมีเวลาก็ลองเดินเดินเช็คดู อาจจะราคาต่างๆกันนิดหน่อย ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็ ซื้อได้เลยไม่เป็นไร มันไม่ได้แพงกว่ากันขนาดนั้นหรอก มาซื้อขนม ร้านนี้ค่ะ โอ้เขาบอกที่สิงคโปร์ต้องต่อคิวเยอะมากนี่เดี๋ยวซื้อไป กินเผื่อคุณผู้ชม ถุงน่ารักไหม นี่นะคะ ตอนนี้จอมมาที่ห้าง Harbour City แล้วเขาก็จะมี ออกมาตรงระเบียงได้ มาดูวิว ถ้าใครอยากมาตามรอยนะคะ ก็เดินมาที่ Harbour City แล้วก็ ตอนนี้อยู่ชั้นสองค่ะ จะมีระเบียงที่เดินออกมาแล้วก็ ชมวิวได้ มานั่งเล่น ใครที่ช้อปปิ้งเหนื่อยๆ แล้วก็กินอาหารจนอิ่มแล้ว มาเดินเล่นมาดูวิว มาถ่ายรูปสวยๆ ไปด้วยก็ได้นะคะ ส่งท้ายไปด้วยตรงนี้ เดี๋ยวจอมก็จะต้องรีบกลับไปที่โรงแรมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปสนามบินแล้ว ตอนนี้ขอดูวิวก่อนแป๊บนึง ชิมเผื่อทุกคนนะ วันนี้โชคดีมากที่คิวน้อย ค่ะ ตอนนี้นะคะ จอมก็มาถึงที่สนามบินฮ่องกงแล้วกำลังจะขึ้นเครื่องกลับบ้านนะคะ ก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณไฟล์ดึกๆค่ะ แล้วก็เที่ยวเต็มอิ่มเลย เที่ยวแบบตามใจเต็มที่จริงๆนะคะ เพราะว่าทริปนี้เป็นถือว่าเป็นทริปแบบฉุกละหุก จอมแบบว่าตั้งใจอยู่ดีๆก็ตั้งใจอยากจะมา เพราะว่าเรามาเรามา วันเสาร์อะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นวันจันทร์เราก็มาเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ก็อยู่สามวันสองคืน แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็เต็มที่แล้วนะ เท่าที่เวลาเรามีเราก็ได้พาทุกคนไปกินไปไหว้พระนะคะ ก็ถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่อิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเรามีของฝากไปฝากคนที่บ้านนะคะ แล้วก็วันนี้ ก่อนที่จะไปอีกทีหนึ่งก็ขอให้เป็นปีใหม่ที่ทุกคนได้เจอแต่อะไรดีๆ ได้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต แล้วก็มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ใครที่ ใครที่รู้สึกเบื่อๆ ลองไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไปลองเที่ยวตามใจดูนะคะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะ ไปติดตามกันว่าเราจะพาไปที่ไหน เที่ยวตามใจ The Five Favs ครั้งหน้า เจอกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ แล้วไปเจอกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบไปเช็คอินแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะตกเครื่องนะคะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ